สวัสดีค่ะ เพื่อนแพทย์และพี่น้องประชาชนไทย ขณะนี้เนี่ยนะคะดิฉันแพทย์หญิงอรพรรณ์เมธาดิลกกุลจะขอออก YouTube Channel นะคะ ในเรื่องสำคัญสำคัญต่อเนื่องกันนะคะ เรียนเชิญท่านติดตามแล้วก็ช่วยแชร์ เรื่องนี้สำคัญต่ออนาคตของวงการแพทย์ไทยและสังคมไทยอย่างมาก เป็นกรณีที่สึนามิในวงการแพทย์ก็ว่าได้ และเป็นสึนามิในวงการแพทย์แผนไทยและสำคัญต่อ next pandemic ที่โควิดอาจจะมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าการจัดการไม่ดี เป็นกรณีเกิดขึ้นในกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนายแพทย์ชาญชัยนะคะ ได้ถูกกลั่นแกล้งหรือไม่ และขณะเดียวกันมีการเคลื่อนไหวเพื่อเซฟอาจารย์ชาญชัย และอาจารย์ชาญชัยก็จะทำการ ให้สัมภาษณ์ว่าจะทำการฟ้องอาญาต่อปลัดกระทรวงสาธารณสุข ว่าได้กลั่นแกล้งหรือประพฤติมิชอบต่อท่านและท่านเป็นผู้เสียหาย ตรงนี้เรา ควรจะเงียบเฉย หรือเราควรจะขึ้นมาฟังอย่างเป็นเหตุเป็นผล และช่วยกันยื่นมือเข้ามาหาทางออก ตรงนี้สำคัญที่สุดก็คือเราต้องรู้ว่าเมื่อมีกรณีโยกย้ายนะคะอย่างด่วน โดยเอาคุณหมอที่มีประสิทธิภาพ หมายถึงตอนนี้สังคมในวงการ บอกว่าเป็นคุณหมอที่มีประสิทธิภาพบริหารมือสะอาดเนี่ยออกไปอย่างทันด่วนนะคะ ระบบแน่นอนไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิม หรือเข้ามาใกล้เดิมหรือพัฒนาต่อไป กับย้ายคนที่มีปัญหาและคนไม่ยอมรับคือคุณหมอเกรียงศักดิ์เนี่ยเข้ามาทันที กรณีโยกย้ายอ้างเหตุว่าคุณหมอชาญชัยเนี่ยถูกข้อกล่าวหาว่าฉ้อราษฎร์บังหลวงนะคะ ขณะเดียวกันเรื่องนี้ยังไม่เสร็จสิ้น กรณียังไม่เสร็จสิ้นคุณหมอชาญชัยก็เป็นคนบริสุทธิ์ถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องรอให้ผลการสอบสวนเสร็จสิ้น และการสอบสวนต้องทำถูกต้องตามกระบวนการนะคะอันนี้เนี่ยต้องเป็นไปตามมาตราสองร้อยนะคะซึ่งผู้ที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบสอบสวนผู้อื่นเนี่ยต้องกระทำอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์วิธีการ และขณะเดียวกันถ้าเป็นผู้บริหารจะโยกย้ายเขาก็ต้องใช้หลักธรรมาภิบาล ซึ่งอยู่ในพระราชกฤษฎีกานะคะว่าด้วยการบริหารและบ้านเมืองที่ดีนะคะสองห้าสี่เจ็ดซึ่งมีสิบข้อบ้างหกข้อบ้างแต่ดิฉันจะพูดเฉพาะข้อชอบด้วยกฎหมายก่อนข้อเดียว กรณีการโยกย้ายเนี้ยนะคะ อ้างเหตุว่า คุณหมอชาญชัยลักษณะว่าไปข่มขู่แล้วก็ไปทำให้มีการให้ พยานเป็นลักษณะเป็นเท็จ ตรงนี้ต้องถามว่าในข้อกล่าวหานี้ที่เป็นที่มาของการโยกย้ายแล้วเอาคนอื่นมาใส่เนี่ย ข้ออันนี้จริงหรือเท็จ ด้านหนึ่งฝ่ายกล่าวอ้างบอกว่ามีข่มขู่อีกด้านหนึ่งคุณหมอชาญชัยและบรรดา บุคลากรในโรงพยาบาลประธานองค์กรแพทย์บอกว่าไม่มีและไม่เคยทำให้ความร่วมมือตลอด ฉะนั้นเมื่อข้อเท็จจริงของสองฝ่ายมันตรงข้ามกันในข้อเท็จจริงเดียวกัน ก็ต้องถือว่ายังไม่รู้ข้อเท็จจริง จะเอามาเป็นเหตุอ้างในการโยกย้ายเนี่ยไม่ได้เลย อันนี้ผิดหลักธรรมาภิบาลในแง่ rule of law นะคะตรงนี้คุณอนุทินบอกว่าไงบอกว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะไม่ไปล้วงลูก แต่ตรงนี้แหละคือหน้าที่คุณอนุทิน ในขณะที่ปลัดอย่างหนึ่งทีมของปลัดอย่างหนึ่งออกมานะคะส่วนทีมนี้นะคะก็ให้ความสำคัญเพราะเป็นผู้ปฏิบัติงานที่จะทำให้สังคมสงบจิตใจเขาต้องสงบก่อนเขาต้องเป็นสุขก่อนเขาต้องรู้สึกว่าทำดีและได้รับการคุ้มครองเขาไม่ได้ปฏิเสธการสอบสวนแต่เขากำลังมีคำถามว่าทำไมต้องโยกย้ายด่วนโดยอ้างเหตุอันไม่เป็นจริงก็คือว่าเขาข่มขู่ ฉะนั้นดิฉันจึงขอนะคะแนะนำว่า สิ่งที่สำคัญคือเราต้องช่วยกันหาความจริงและขณะเดียวกันต้องยุติการกระทำของปลัดกระทรวงซะก่อนในการโยกย้ายและคุณอนุทินต้องเข้ามา take action ถ้าคุณอนุทินไม่เข้ามา take action ก็ต้องนายกเข้ามา take action แล้วก็เกิดการสมดุลและดิฉันสนับสนุนแนวคิดของคุณหมอชาญชัยที่จะฟ้อง ว่าว่า ท่านปลัดเนี่ย สุขุมเนี่ย อาจจะประพฤติมิชอบ ถ้าถ้าทำเสร็จมันก็จะเกิดกระบวนการยุติธรรมเข้ามาถูกไหมคะและตรงนี้เนี่ยเมื่อฟ้องอาญาไปเสร็จคุณหมอชาญชัยกับคุณหมอสุขุมจะถือเป็นคู่ความกันในทางคดียุติธรรมก็สำเนาคำฟ้องนะคะในกรณีถ้าศาลรับฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตและก็ประพฤติมิชอบก็นำไปสู่การนำเสนอนะคะเข้าใจไหมคะนำเสนอนะคะให้ผู้มีอำนาจเหนือกว่าเป็นคนเข้ามาตัดสินคุณอนุทินก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาไม่หลีกเลี่ยงเอาตัวลอยไม่ได้เรามีนักการเมืองเอาไว้ให้ไว้ทำงานเรื่องนี้เห็นชัดๆนะคะว่าวงการกำลังเกิดสึนามิ เกิดการปั่นป่วนจะทำให้สงบเพื่อประโยชน์ไปถึงประชาชน เราบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเจอศึกในสึนามิโดยที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนำโดยคุณหมอสุขุมทอดทิ้งเข้าใจไหมคือหมายถึงในเกณฑ์ทุกคนจะพูดว่าทอดทิ้งแต่จะทอดทิ้งหรือไม่จริงๆน่ะทุกคนดูกันเอง อย่างเช่นบุคลากรไม่ได้มีเครื่อง พี พี อี ป้องกันตนเองต้องไปเผชิญเหมือนออกทัพเนี่ยนะฮะแล้วถามว่าคุณสุขุมน่ะอยู่ที่ไหน การที่ทุกวันนี้เราควบคุมได้ค่ะจะเป็นเพราะว่าหมอบุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ยเสียสละกันและมองเห็นว่าเป็นพี่น้องคนไทยแต่ถ้าเกิด next next pandemic เราอาจจะล้มทั้งระบบกระทบคนทั้งหมดสำคัญยิ่งค่ะ ว่าดิฉันขอย้ำนะคะ ความเงียบ คือความรุนแรงถ้าเราไม่ใส่ใจกันปล่อยให้หมอชาญชัยเผชิญชะตาชีวิตคนเดียวอะไรจะเกิดขึ้นกับสังคมทั้งระบบขอให้ท่านทำดีกันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะและติดตามนะคะเราจะมีตอนต่อไปวิเคราะห์รายละเอียดในหลักของข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงในคดีที่คุณหมอชาญชัยกำลังพบค่ะ สวัสดีค่ะ